วู้ในที่สุดผมก็สามารถทำให้โน้ตบุ๊กเก่าเป็น สิบ ปี สามารถเล่น Free Fire ได้ลื่น หกสิบ เอฟ พี เอส และลื่นมากๆเลยนะผมก็จะบอกก่อนเลยว่าโน้ตบุ๊กของผมสเปคต่ำมากๆ แทบจะต่ำที่สุดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ต่อไปนี้ทุกคนก็สามารถเล่น Free Fire ได้แบบลื่นแล้วนะผมเพราะว่าผมเชื่อว่าคอมของท่านผู้ชมน่าจะแรงกว่าโน้ตบุ๊กของผมอย่างแน่นอน ก็ผมสามารถแก้ปัญหาได้แล้วนะครับที่ทุกคนเจอกันเนาะก็คือเล่น Free Fire ไม่ได้กระตุก แล้วก็ lag อะไรประมาณนี้นะครับก็คือตอนนี้โน้ตบุ๊กของผมแบบต่ำมากๆอ่ะสเปคอ่ะยังสามารถเล่นได้ลื่นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะผมดู ผมก็ดูดิเนี่ยผมหันให้เลยนะผมแบบลื่นมากๆเนี่ย โอ้โห แบบไม่มีกระตุกเลยนะผมและเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วย นี่ไงเป็นไงล่ะ และต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถเล่นได้แล้ว และถ้าใครอยากรู้ว่าผมทำยังไงก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยไป เอาล่ะครับผมก็ขอ Good morning everyone กันด้วยนะผมก็มาอยู่ช่อง เอส คิว เก้าแปดเก้าแปด แล้วก็มาอยู่กับโน้ตบุ๊กตัวเก่าของผมที่เคยทำคลิปก็คือคลิปนั้นลองเล่น Free Fire ดูนั่นแหละครับผม แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาลองเล่น Free Fire ดูเหมือนเดิมนะผมแต่ว่ามันจะลื่นกว่าคลิปนั้น เป็น BlueStacks ที่ลื่นมากๆเลยนะครับผมอ่าก็มาอยู่กับโน้ตบุ๊กของผมเนาะนี่เลยนะผมหน้าตา ก็จะให้ดูสเปคโน้ตบุ๊กของผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะนี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะผม ปึ๊บโฟกัสแป๊บนึงหน้า Core ไอ สาม สี่ศูนย์ศูนย์ ห้า ยู หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์นะผม แล้วก็จะเป็นการ์ดจอ NVIDIA เออ GeForce แปดสองศูนย์ เอ็ม นะครับผมสองกิก แล้วก็ Memory อยู่ที่สี่กิกเองนะครับผม แบบโน้ตบุ๊กเก่ามากๆเลยนะครับ ก็คือผมจะมาลองดาวน์โหลด BlueStacks แล้วก็ลองเล่น Free Fire ดูเลยนะผม อ่ะ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะผม นี่เลยนะ เดี๋ยวผมทิ้งเว็บนี้ไว้ใต้คลิปนะ ก็ให้ผู้ชมคลิกขวาตรงไฟล์ BlueStacks แล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะผมอ่าเห็นเมาส์อยู่เนาะ กดดาวน์โหลดไปรอแป๊บนึงนะผมนี่ครับ กดตรงปุ่มสีฟ้าดาวน์โหลด เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสนิดนึงนะ ฟึบอ่า เห็นกันเนาะ น่าจะเห็นเมาส์ของผมอยู่นี่นะครับผม นี่ครับ ก็ดาวน์โหลดลงมาแล้ว รอแป๊บนึง ก็ในการเกิดคลิปนี้เนาะก็คือผมได้ทำการตื่นมาตอนกลางดึก แล้วก็อยากจะลองเอออยากจะให้ Free Fire มันเล่นลื่นๆ เพราะว่าเป็นปัญหาที่มาอย่างยาวนานเลยเนาะสำหรับเครื่องของใครที่ไม่แรงแล้วก็เล่น Free Fire กระตุกอะไรงี้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไปลองนึกคิดวันเก่าๆย้อนวันวานนะครับผมก็ได้ไปนึกถึงโปรแกรม BlueStacks เวอร์ชันหนึ่งที่ผมเคยเล่นแล้วลื่นมากๆ เล่นในเครื่องนี้แหละครับ ที่ผมยังจำได้ดีในช่องเก่าของผมที่มันโดนแฮ็กไปแล้วนะครับ ก็ผมก็เลยลองคิดว่าถ้าเรามาลองเล่นดูอีกสักครั้งเวอร์ชันที่ผมเคยเล่นนั่นแหละครับ ก็เวอร์ชันเดียวกันเลยเนาะแล้วผมก็ลองโหลดมาแล้วก็ลองเล่น เออ มันลื่นว่ะ มันยังลื่นเหมือนเดิมนะครับผม ก็น่าจะได้เห็นตอนต้นคลิปแล้วเนาะว่ามันลื่นขนาดไหนคือคลิปเก่าที่ผมเคยสอนโหลดอ่ะ อันนั้นมันจะไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะ ก็ยังกระตุกกว่านี้หน่อมแต่ เอฟ พี เอส จะสูงแต่ก็ยังกระตุกแต่อันนี้คือผมไม่ได้เปิด เอฟ พี เอส ดูเลยนะ แต่ก็ลื่นนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วหน่อมกดตรงลูกศรแล้วก็กดแสดงในโฟลเดอร์ฟึบ นี่นะครับผมก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า มันจะชื่อว่า BlueStacks จี พี Setup นะครับผม ก็ให้เราทำการกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ก็คืออะไรที่เรานึกไปถึงวันเก่าๆ มันก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ผลหรือว่าไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันก็รู้สึกเจ็บเหมือนกัน เออ สมมติว่าผมนึกไปใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลองมาเล่นดูถ้ามันยังกระตุกมันก็เจ็บไง แต่ว่าอันนี้มันยังดีนะครับผม ก็ที่มันยังลื่น แต่ว่าถ้าเป็นแบบยังไงอะความรู้สึกของเราอะถ้านึกไปถึงวันเก่าๆแล้วมันไม่เป็นเหมือนเดิมหรือว่าเขาไม่กลับมาก็เจ็บนะครับผม โอเคครับ ก็ระหว่างรอดาวน์โหลดให้มันติดตั้งเนาะ นี่ครับผม คือจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อว่า Bluestacks จีนนะ ผมจะเรียกว่า Bluestacks จีน มันจะเป็นของเวอร์ชันจีนนะครับ นี่เป็นภาษาจีนเลยเนาะอะไรต่างๆ ก็จะเป็นภาษาจีนอาจจะดูยากหน่อยเนาะแต่ว่าถ้ามันเล่นลื่นก็โอเคแล้วไหมล่ะ โอเค เราก็รอให้มันติดตั้งเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เอาล่ะครับผม และตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะผมก็กดตรงปุ่มสีฟ้านี้ไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อยก็คือ ผมว่าเครื่องของท่านผู้ชมน่าจะเล่นได้แบบลื่นๆแน่นอนเลยเนาะอันนี้ขนาดโน้ตบุ๊กของผมแบบเก่าโคตรเก่าเลยนะครับ สเปคก็กากมากๆยังเล่นลื่นอ่ะ คือมันเล่นได้เลยนะผมแบบลื่นไปเลย คือไม่ได้ฝืนอะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ตอนต้นคลิปท่านผู้ชมเห็นไหมอันนั้นผมยังไม่ได้ตั้งค่าประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ คือถ้าเราตั้งแบบเออตั้งค่าให้มันลื่นขึ้นน่าจะโอเคมากกว่าเดิมเนาะแต่ว่าอันนั้นผมลอง test ดูไงมันลื่นแล้วก็ผมก็เลยมาทำคลิปเปิดตัวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองตั้งค่ากันดูเลยคลิปนี้อาจจะยาวก็ต้องเออรับชมไปนะถ้าใครอยากเล่นแบบลื่นเนาะเราจะมาลองกันดูจะหาค่าที่มันดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเห็นเงาผมด้วยเนี่ยโยกไปโยกมาทีนึง เอาล่ะครับผมก็รอรอเนาะรอก่อน อ่ามันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาก็กาทิ้งเลยนะครับ นี่กาทิ้งไปเลย น่าจะแบบลื่นมากๆอ่ะของท่านผู้ชม คือ BlueStacks หรือว่า เอ็ม เอส ไอ เวอร์ชันล่าสุดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมไปตั้งค่าอะไรไปไม่รู้อ่ะ คือขนาดคอมหลักของผมแรงมากๆ ยังกระตุกเลยนะผมไปเล่นโหมดสร้างห้องเออกระตุกเฉยงงนะผม คือผมสงสัยต้องได้เปลี่ยนหรือว่าตั้งค่าโหลดใหม่แล้วแหละครับ ตอนนี้ผมเล่น เอ็ม เอส ไอ เนาะแต่ว่าอันนี้อ่ะดูดิ คือแบบลื่นจริงๆ อ่ะโอเคก็พอมันโหลดเสร็จก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับผม จากนั้นก็ให้เรามากดตรงนี้เลยเราจะไปดาวน์โหลดเกม Free Fire กันนะนี่ครับผมตรงหมวดหมู่แรกปึ๊บแล้วก็มาตรง Google Play เลย นี่ครับผมทุกอย่างมันจะเป็นแบบเก่าๆหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเวอร์ชันเก่าเนาะนี่ครับผมขนาด Google Play ยังเป็นแบบเก่าเลยนะก็มากดตรงนี้เว็บอ่าแล้วก็ข้างบนใส่อีเมลของเรานะครับผมแล้วก็ข้างล่างใส่รหัสผ่านอีเมลของเรา จะเป็นภาษาจีนเนาะก็ผมขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับอีเมลนะผมใส่อีเมลของเรานะ ถ้าใครยังไม่มีอีเมลเอ้ยจะเด้งหนึ่งทีกดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ก็รอนี่กดตรงนี้ฟึบ อ่า ข้างบนใส่อีเมล ข้างล่างใส่รหัสผ่านอีเมลเนาะ ก็ถ้าของใครยังไม่มีอีเมลก็ไปสมัครซะ อ่า นี่นะผมก็จะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับ แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาเลยนะผม ตอนนี้เข้ามาใน Google Play แล้วเนาะ Free Fire กดไปนะครับ แล้วก็กดติดตั้ง นี่ กดยอมรับนะผม ก็ระหว่างเรารอเกม Free Fire กำลังติดตั้งนะผม เราลองมาดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ อันนี้คือผมจะยังไม่ตั้งค่าเลยนะ แต่ว่าจะมาเปิดหน้าต่างให้ดูก่อน เพราะว่า เออ ถ้าผมตั้งค่าไปเผื่อผมตั้งค่าเกินเลยแล้วมันไม่ลื่นนะผม เราจะลองแบบไม่ตั้งค่าก่อนนี่ครับผม กดตรงลูกศรตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมอ่า แล้วก็มาตรงช่องแรกเลย จะเป็นภาษาจีนนะครับ อันนี้ก็เอาจากที่ผมจำได้ ดูดิ มันคือ มันจะมีให้เราติ๊ก คือถ้าผมจำไม่ผิดที่แปลแบบลองใช้หมดประสิทธิภาพหรืออะไรต่างๆนี่แหละครับผม แต่ว่าผมจะยังไม่ติ๊กเนาะ นี่ครับ แล้วก็สามารถตั้งขนาดหน้าจอได้เนี่ย อันนี้จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะผม เราสามารถตั้งได้น้อยกว่านี้อีก ถ้าน้อยกว่านี้ก็จะลื่นอีกนะผม แต่ว่าเราจะยังไม่ตั้งเนาะนี่ ตรงนี้สามารถตั้งได้ถึงสูงสุด สี่ คอ แล้วก็แรมถึง สี่ กิกเลยนะครับ แต่ยังไม่ตั้งเช่นเคย อันนี้เป็น DirectX กับ OpenGL Root ด้วยนะผมเนี่ย มีให้ติ๊กแบบทำ คือถ้าเราติ๊กแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะทำให้มันลื่นขึ้นเยอะเลยนะผม ตรงนี้อีกเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะผมว่าจะเอาแบบไหนเนี่ย มี ASUS อีกนะครับผม เอส เจ็ด คือแบบเราสามารถตั้งค่าหลายหน้ามากที่จะทำให้ประสิทธิภาพมันแรงยิ่งขึ้นนะครับผม อืม เนี่ย ตรงนี้อีก ติ๊กตรงนี้จะทำให้มัน smooth ยิ่งขึ้น ตรงนี้อ่าจะทำให้ภาพสวยเนี่ย มันก็จะมีการ์ดจอแนะนำคือบอกเลยเนาะมีหลายหน้ามากๆเลยนะครับ ที่จะทำให้ไอ้ BlueStacks เวอร์ชันนี้มันแรงขึ้นยิ่งไปอีก แต่ว่าผมจะลองแบบ basic ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเอาไปว่าโหลดเกมอะไรเสร็จเข้าไปในเกมแล้วมาพบกันอีกทีนึงนะครับผม เพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเนาะ เอาล่ะครับผม และตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมดูดีตรงหน้าจอแบบอ่าล็อบบี้หรือเปล่าหน้าปกเข้าเกมเนาะผมก็ยังลื่นเลยเนาะเนี่ยดูวิดีโอนี้ยังลื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแบบกดตรงนี้เลยเนาะโดยที่เราขี้เกียจล็อกอินรหัสหลักแล้วนะครับ เราจะกดเริ่มแบบเร็วๆกันเลยเนาะ ดูดูดูมันลื่นไปหมดอ่ะเอ้ยดูยังไงก็ลื่นอ่ะดูดิ โยโย่ what's up boy กดไป เร็วๆเร็วๆเร็วๆชื่ออันนี้แหละโอ้โหซ้ำอีกสุ่มไปดิกดไปดิ โอ้โหแล้วเอาชื่อนี้มาให้ผมทำไมนี่ อ่ะเรียบร้อยแล้วหนอมดูดิ ลื่นมากๆเลยนะขนาดดูหน้าต่างนี้เอาเป็นว่าเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เนาะ ปิ้วปิ้วปิ้วเห็นไหมในเงา เอาล่ะครับผมแล้วก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยจะลื่นหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะผมหนึ่งสองสามป้าบ หมุนนะผมหมุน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 เอาคลิกซ้ายไม่ได้เฉยเอาเอานี่นะครับผมดูลื่นไม่ลื่นก็ดูเอาท่านผู้ชมดูดิโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมโดยที่ไม่กระตุกอย่างกับหกสิบเฟรมโดยที่เรายังไม่ได้ตั้งค่าขั้นสูงเลยครับกระโดดลงไปวึบอ่าดู ลื่น เฮ้ย มันบ้าไปแล้วท่านผู้ชมโอ้โหแต่ว่านี่ยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มนะเดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าปุ่มอีกทีนึงเนาะโอ้โหลื่นมากๆเลยนะดูดิ โคตร smooth อ่ะเนี่ยผมหมุนหน้าจอให้ดู โอ้โห คือผมไม่รู้จะแบบอวยยังไงแล้วอ่ะท่านผู้ชม มันลื่นมากๆจนน่าตกใจเลยนะผมโดยที่ข้อมูลผมมันไม่ได้แรงเลยเฮ้ย บ้า โคตรบ้าเลยเป็นคลิปที่ผมแบบเหมือน เหมือนเจอวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็แบบเหมือนมีความสุขอะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยคือลื่นมากๆเลยผมเนี่ยดูตัวละครเดินดิแบบ smooth เลยครับก็คือเราจะมาตั้งค่าปุ่มกันนะเออเดี๋ยวผมขอไปอยู่ในบ้านเอ้ยแต่ว่ามันต้องกระโดดอีกนี่หว่า เนี่ย เอออาจจะมีแหลกบางทีนะผม แต่ว่าเดี๋ยวดูถ้าผมหมุนแบบนี้มันคือลื่นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าอะไรอีกเยอะนะครับยังไม่ต้องไปสนใจเนาะนี่ครับผมมากดตรงนี้นะครับดูตามเมาส์อ่านี่นี่เดี๋ยวผมชี้ให้ตรงนี้เลยนะผมตรงรูปคีย์บอร์ดกดไปคลิกซ้ายนะครับผมเราจะมาตั้งค่าปุ่มกันผมจะมาสอนด้วยเนาะ นี่ครับผมก่อนอื่นที่ผมเห็นตรงแถบนี้ใช่ไหมเป็นปุ่มเดินนะผมคลิกซ้ายหนึ่งทีปั๊บนี่ก็จะมาแล้วนะปุ่ม ดับเบิลยู เอ ดี เอส นะครับ ลากมาไว้ตรงที่เราวางปุ่มเดินเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปอันนี้นะผมฟึบคลิกขวานะครับลากมาไว้หน่อมคลิกซ้ายค้างมาไว้ตรงปุ่มคลิกขวาแต่ว่าตอนนี้คลิกขวายังไม่ขึ้นเนาะอ่ะก็ลากไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้นะผมอันที่สามก็คือจะเป็นเป้านะผมเป้าเล็งฟึบนี่จะมาอยู่ตรงกลางเลยนะครับพอเราเมาส์มาชี้ตรงเป้านี่ผมรอแป๊บหนึ่งนะมันจะขึ้นให้เราตั้งค่าปุ่มเอาใหม่ชี้ใหม่นี่นะผมอ่าเอาใหม่ลากเมาส์นี่ครับผมตอนนี้มันเป็นคลิกขวาเรากดคลิกซ้ายไปทีนึงเราก็สามารถเปลี่ยนได้ผมอ่ะผมจะตั้งเป็นปุ่ม เอฟ หนึ่ง เนาะเพื่อที่จะเรียกเมาส์ออกมานะผมกด เอฟ หนึ่ง เมาส์หายกด เอฟ หนึ่ง อีกหนึ่งทีเมาส์ออกมาจะใช้งานเมาส์อะไรแบบนี้นะครับผม กดคลิกซ้ายตรงนี้ผมที่มันเป็นรูปวงกลมเหมือนเป้าเช่นกันฟึบนี่มันจะเป็นแบบ คลิกซ้ายเพื่อยิงนะผมลากมาไว้ตรงปุ่มยิงเลยอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าพื้นฐานต่อไปเราก็สามารถตั้งค่าปุ่มตามใจชอบเลยคลิกตรงปุ่มกระโดดก็ตั้งค่าเป็นปุ่ม Space Bar คลิกตรงปุ่มนั่งผมจะตั้งค่าเป็น Control อ่ะมีคนยิงผมแล้วนะครับ แล้วก็ปืนช่องที่หนึ่งผมจะตั้งเป็นเลขหนึ่งช่องที่สองเป็นเลขสองอ่ะก็คือข้อเสียหนึ่งอย่างสำหรับโปรแกรมนี้เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วนะครับมันจะไม่สามารถตั้งปุ่มซ้ำได้อ่ะสมมติว่าผมจะตั้งเลขสองอีกตัวนึงนี่ผมจะเป็นสีแดงเลยแล้วจะตั้งไม่ได้เนาะเราต้องตั้งเป็นเลขอื่นก็คือเลขสามแล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม B คือผมถ้าใครอยากจะเล่นจริงๆอ่ะแล้วก็มันไม่มีวิธีอันนี้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วคือไม่ต้องสนอ่ะแค่ปุ่มตั้งซ้ำไม่ได้มันไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่เว้ยเนี่ย ขนาดผมยังเล่นได้เลยแล้วก็เราใช้ปุ่มซ้ำไม่แค่กี่ปุ่มเองคือถ้าเราต้องตั้งหลายๆปุ่มเรากด เอฟ หนึ่ง แล้วก็เรียกเมาส์มากดเลยดีกว่าเออ ก็ง่ายๆหน่อมอ่ะปุ่มยาของผมผมจะตั้งเป็น เลขเออเลขสี่แล้วกันนี่ผมตั้งคร่าวๆประมาณนี้นะแล้วก็กด save ฝั่งนี้นะนี่นี่ตรงนี้นะผมกด save เนาะ ฝั่งซ้ายนะครับกดไปฟึบนี่เรียบร้อย เราลองเล่นดูนี่ลื่น ลื่นมากๆ เก็บของเก็บของผมลืมตั้งเป็นปุ่ม F นี่กระโดด ยิงนะครับผมอ่ะทำให้เมาส์หายก่อนอันนี้เมาส์ยังโผล่กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง เมาส์หายแล้วก็หมุนเฮ้ย บ้าวิ่งกดปุ่มชิป ยิงยิงยิงเออดู กดปุ่มเลขหนึ่งเพื่อเติมกระสุน แล้วก็มา มามามาดู โอ้โห มันจะลื่นไปไหนท่านผู้ชม คอมไม่ได้ลงไม่ได้แรงเลยเฮ้ย บ้าจริงๆเลยท่านผู้ชมคือบ้าไอ้บ้า <laughs> ขอโทษทีผมหลุดนิดนึง แล้วก็ไปต่อนะครับผม ปั๊มยาเลขสี่กดไปฟึบอือชิวดูผมหมุนหมุนแบบเร็วๆเลยนะผมคือลื่นอะไม่มีค้างไม่มีกระตุกอะ เอาง่ายๆโอ้โห ไม่รู้ว่าจะอวยยังไงแล้วก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรต่อก็คืออันนี้น่าจะได้เห็นประสิทธิภาพของมันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำการเอ่อตั้งค่าโปรแกรมเพิ่มเติมนะแต่ที่จริงอันนี้ลื่นแล้วนะคือถ้าเป็นผมผมจะไม่ตั้งค่าเพิ่มแล้วนะเพราะว่ามันลื่นมากๆแล้วนะดูท่านผู้ชมดูดิเนี่ย หันไปหันมาคือลื่นเลยนะครับผม แต่ ถ้าใครอยากจะตั้งค่าเพิ่มเติมเราคือทดลองอ่ะเอาง่ายๆ เราทำอะไร มาหนึ่งอย่างก็คือต้องทดลองหลายๆอย่างนะครับผมเพื่อที่จะหาค่าที่ดีที่สุดอาจจะมีค่าที่ดีกว่านี้ไปอีกหรือไม่อาจจะไม่มีแล้วเราก็ต้องลองนะครับโอเคเราออกกันนะผมกด เอฟ หนึ่ง เพื่อเรียกเมาส์ขึ้นมาแล้วก็ กดตั้งค่าปึ๊บแล้วก็ออก to lobby เลยนะผม <laughs> อะไรออก to lobby วะนี่นี่ก็จะเป็นหน้า lobby กดตรงตั้งค่าในเกมก่อนเลยนะผมปึ๊บหน้านี้ไม่เกี่ยวอ่าหน้านี้ก็ไม่เกี่ยวมาตรง display นะผม display อ่านี่ดู อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งค่าเป็น smooth จัดไป smooth High เอฟ พี เอส หรือว่า High Frame Rate ทำให้ลื่นยิ่งขึ้นอีกกด High ป้าบนี่อันนี้ลื่นสุดของเกมที่ผมจะสามารถตั้งค่าได้แล้วนะครับแล้วเราลองไปเล่นดูโอ้โหหมุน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 หกสิบ เอฟ พี เอส โอ้โห ลองเล่นดูอีกทีหนึ่งดิท่านผู้ชม อันนี้คือผมตั้งค่าแบบลื่นสุดแล้วนะครับผม มาดูกันว่ามันจะลื่นสักขนาดไหน อ่า นี่ก็เข้ามาในหน้าต่าง โห ลื่นขนาดนี้ ดูนะท่านผู้ชมผมหมุน เฮีย ผมพูดคำหยาบ ขออนุญาตพูดคำหยาบ มันโคตรลื่นเลยอ่ะ ดู หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม อันนี้ถึงจะไม่มีแสดง เอฟ พี เอส แต่ว่าผมดูด้วยตาเปล่าผมจำได้นะว่าอันนี้จะเป็นลื่นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ โอ้โห มัน อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้คือก้าวกระโดดจาก BlueStacks เวอร์ชันเก่าที่ผมเคยลองกับเครื่องนี้เลยนะครับผม ผมไม่คิดไม่ฝันว่าคอมเครื่องนี้ยังจะสามารถเล่น Free Fire ได้นะ เอาจริง เออ แล้วอยู่ๆก็มาเจอ ก็คือ คลิปแม่งยาวแล้วว่ะ เดี๋ยวผมขยายหน้าจอเต็มเลยนะ เรามาลองแบบเต็มหน้าจอกันบ้างนะครับผม ถ้าของใครอยากจะดูการตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับผม อาจจะมีอะไรพิเศษมากกว่านี้ก็รอดูต่อไปนะ คลิปนี้อาจจะยาวย้ำไว้ก่อนเลย ถ้าเราขยายหน้าจอใหญ่มันอาจจะไม่ลื่นเท่าเราเอาหน้าจอเล็กนะ แต่มันก็ลื่นนะเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก แต่ว่า ถ้าหน้าจอมันเล็กรู้สึกว่ามันเหมือนลื่นมากๆอะแต่ว่านี้หน้าจอมันใหญ่แล้วไง โอเค ไปต่อนะครับผม เออ ตายตายท่านผู้ชม เนี่ยมันลื่นจริงนะแบบเล่นได้แบบชิวๆเลยนะเนี่ยผมหมุนไปหมุนมาเนาะแต่ว่าอันนี้เมาส์ผมอาจจะเร็วไงมันเลยแบบกลับไปกลับมาฟึบฟึบฟึบถ้าคือ ดี พี ไอ เมาส์ช้ามันจะแบบ smooth เลยนะครับผมไปไปกันต่อ เนี่ย ห้า คิว คือเราสามารถเล่นให้มันได้ที่หนึ่งได้แบบชิวๆเลยนะ ไม่ใช่แบบเล่นลำบากแล้วก็ยิงอะไรไม่ได้เลยนะผมก็คือ ดีมาก เอาเป็นว่าเราไปตั้งค่าเลยเนาะเพื่อเป็นการที่จะไม่เสียเวลาเนาะก็น่าจะได้เห็นผลกันแล้วแหละ ไป โอเค ออกจากหน้าจอเต็มเนาะกดปุ่ม เอ เอส ซี แล้วก็มาตั้งค่าเลย กดตรงลูกศรตรงนี้เลยเนาะฟึบแล้วก็ช่องแรกจัดไป นี่ครับผมตรงนี้ อืม ไม่แน่ใจหรอว่าจะเลือกอันไหนดีหน้าต่างนี้ยังไม่ตั้งค่าก็แล้วกันเนาะตรงนี้อ่ะสมมติว่าผมตั้งเป็น แรมไอ ซี พี ยู สอง core แล้วกัน คือเราจะไม่ใช้เต็มจนเกินไปหน่อยเพราะว่า core ของผมมีแค่ สามอ๋อสาม core หรือว่ากี่ core ไม่รู้อะสี่ core หรือเปล่า แรมมาผมแรมผมจะตั้งมาสูงนิดนึง สองพันก็แล้วกันเนาะผมสี่สิบแปดเนาะอ่ะสองพันสี่สิบแปดเนาะหน้านี้ แล้วก็หน้าต่างนี้กดรูทฟึบฟึบเช็คถูกสองอันตรงนี้ อันไหนน่าจะแรงวะ เอส แปด พัทหรอหรือว่า ลองเลือกเป็น ASUS แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนี่ยฟึบฟึบหน้าต่างนี้นะผมทำให้ลื่นกดตรงนี้ลื่นขึ้นไปอีกนะครับผมตามนี้แล้วก็ ฟึบฟึบตรงนี้เลือกเป็นอันนี้ อืม ไม่น่าจะต้องตั้งค่าอะไรแล้วหน้านี้ผมไม่อยากจะยุ่งว่ะ กดไปฟึบ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะผมอ่ะพอกดปุ่มนี้เนาะ มันกำลังดาวน์โหลดนะครับผม อ่ะแล้วก็ขึ้นมาหน้านี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าอันไหนอ่ะน่าจะฝั่งขวาเนาะอันฝั่งขวาเนาะฟึบเพื่อเป็นการ restart เอ้า ไม่ใช่ว่ะ ต้องฝั่งซ้ายโอ้จบแล้ว ตั้งค่าใหม่ตั้งค่าใหม่ ฟึบฟึบหน้านี้เหมือนเดิมฟึบอ่ะ เป็นค่าที่ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็เรากดออก BlueStacks ทีนึงเนาะ หน้าต่างนี้เราสามารถพับไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เรามาเข้าใหม่อีกทีหนึ่ง กด yes เออผมน่าจะงอหน้าจอให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อกี้ <laughs> มันสะท้อนนะผมเมื่อกี้ก็คือจะบอกอีกหนึ่งอย่างอันนี้ยังตั้งค่าไม่สุดอีกนะผมก็คือถ้าจะตั้งค่าให้สุดอีกเราจะไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราให้มันแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ตั้งค่าใน NVIDIA Control Panel อื้อหือก็คือผมจะบอกเลยว่ามีเยอะคือการตั้งค่าให้มันลื่นนะมีเยอะมากแต่ว่านี้เรายังใช้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตั้งค่าให้มันได้ประสิทธิภาพที่สุดก็มันยังลื่นขนาดนี้แต่ว่าผมจะไม่ไปตั้งค่าอะไรเยอะแล้วแหละท่านผู้ชมโอเคกดไป อ่าหลังจากที่เราตั้งค่าเกมให้มัน smooth ยิ่งขึ้นคือภาพตรงนี้จะไม่ลื่นแล้วนะครับผมไม่มันจะไม่ขยับแล้วเพราะว่าจะทำให้เกมของเรามันลื่นยิ่งขึ้นเนาะโอเค อันนี้มา มาดูกันเนาะหมุนรอบอือหือก็คือเอ้ยมีมีกระตุกเล็กน้อยแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงโหลดตอนแรกแต่ว่าตอนนี้ก็คือลื่น smooth หกสิบเฟรมเรียบร้อยลองไปเล่นอีกทีนึงกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง อ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมไปตั้งค่าเมื่อกี้รู้สึกว่าจะโหลดเข้าในเกมเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเมื่อกี้เสียงเพลงมันจะอยู่นานมากแต่ว่านี้เสียงเพลงโผล่มาแป๊บเดียวแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผม นี่ ก็คือจะประมาณนี้โอ้โหมันลื่นจริงอ่ะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ ดูในกล้องของผมดิโคตรลื่นเออ เนี่ยครับผมแป๊บเดียวมาบนเครื่องบินคือโดยที่ตรงนี้ยังโหลดไม่เสร็จนะเนี่ยเนี่ยตรงลำดับเมื่อกี้ยังโหลดไม่เสร็จเลยเนาะก็คือเข้ามาเข้าเกมเร็วกว่าเดิมนะครับผม ก็คือแสดงว่าตั้งค่าน่าจะแบบทำให้มันแรงยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็โดดไปเลยนี่ครับไม่มีการกระตุกโดดก็คือฟึบเลยไม่มีการค้างเหมือนมือถือมือถือยังค้างนะเอาจริงมือถือบางเครื่องยังค้างเลยเอาจริงนะ ดูดิลื่นอะแทงเมาส์ของผมเร็วยังวะผมจะพูดในคลิปนี้คำว่าลื่นน่าจะมีประมาณร้อยครั้งแล้วอ่ะก็มันลื่นจริงๆอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยโดดลงมา smooth แล้วก็โอ้โห เก็บปืนดู smooth อ่ะ นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เลขสอง ปังเรียบร้อยเข้าหัวไปหนึ่งทีโอ้โห โคตรสุดอะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คนจริงนี่คนจริงนั่น เอาแล้วไงท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือบวกหมุนไปหมุนมากระโดดไปกระโดดมาไม่มีกระตุก แสดงว่าตั้งค่าตามผมแบบนี้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผม โหลดเกมไวขึ้นเรียบร้อย คือไม่มีอะไรที่ติ คลิปนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆอะแบบ มันเปลี่ยนได้จริงนะแล้วก็สามารถทำให้คนที่ไม่มีโอกาสเล่นสามารถยังเล่นได้อีกเออ เอาไงล่ะ หลังจากที่แบบ เออโหลดเวอร์ชันไหนเวอร์ชันล่าสุดทางบริษัทเคลมออกมาว่าลื่นขึ้นไม่กินสเปคขึ้นแต่ก็ยังค้างแต่ว่านี้ไร้ที่ติจริงๆผมให้เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของผมณตอนนี้เลยนะครับผมถึงแม้ฟีเจอร์อาจจะไม่ได้ดีเท่าเวอร์ชันล่าสุดแต่ว่า มันลื่นลื่นมาก ลื่นครั้งที่สามร้อยจัดไป <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ยังไงทุกผู้ชมเราจะจบคลิปไปเลยไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรรีวิวแล้วหนอมก็น่าจะได้เห็นตาม เอ่อประสิทธิภาพอะไรต่างๆในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เรียบร้อยสุดยอดมากๆเครื่องนี้ก็นี่เลยโน้ตบุ๊กของผมนะแบบเก่ามากๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมมาทำ YouTube นะครับ ก็ยังเป็นตำนานเหมือนเดิม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละครับผม น่าจะเป็นประโยชน์มากๆแหละผมคิดว่านะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมด้วยฝากแชร์คลิปอันนี้ไปให้เพื่อนสำหรับคนที่เล่นไม่ได้หรือกระตุกแชร์ไปให้คนอื่นเยอะๆเลยนะครับผมก็ไปละครับแล้วพบกัน see you และบอกเลยนะว่าปีนี้จะเป็นปีของผมและผมจะทำคลิปที่มันมีประโยชน์คุณภาพอะไรต่างๆมายิ่งขึ้นหน่อยหลังจากที่ผมหมดไฟไป นานเนาะไปละครับ